เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ หลายๆ คนคิดเรื่องการทำบุญ คิดเรื่องการทำสมาธินะคะ หรืออยากจะไปจำศีลนะคะ หรือภาวนานะคะในช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะมีเรื่องกังวลหลาย ๆ คนกังวลเรื่องงาน หลาย ๆ คนคิดเรื่องงานอยากเปลี่ยนงานมองหางานใหม่นะคะ ใครที่คิดจะทำงานนะคะ ใครที่มีโปรเจกต์ใหม่ ๆ ที่นำเสนอไปมีโอกาสที่โปรเจกต์จะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีคนคิดถึงนะคะ เพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือเพื่อนเก่าๆนะคะ มีโอกาสได้พบได้เจอกันนะคะ จะมีคนมาหาที่บ้าน มีคนคิดถึงหลาย ๆ คนนะคะกำลังคิดอยากจะไปเรียนต่อนะคะ หรืออยากจะไปศึกษาหาข้อมูลอะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครคิดเรื่องเงินจะได้เงินนะคะ ใครรอเงินจะได้เงิน ใครรองานจะได้งาน ใครที่รอคอยงานอยู่จะได้งานค่ะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีฟ้า สีแดงนะคะ แล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 196 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ